ถ้าศรีธนนท์มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจ้าของเว้าออกมาน่ะมันเป็นความจริง ก็แค่ไปหาหลักฐานมา แต่ทำมาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นมั่วๆแบบใส่ความรู้สึกเจ้าของเป็นที่ตั้งแบบเนี้ย คนที่เฮาควรที่จะถอยห่างหลายที่สุดน่ะ ก็คือโต ศรีธนนท์
ท่านเทว่า เฮ็ดหยังอยู่
เฮากำลังเหลาคันเบ็ดน่ะ เพื่อว่าโตสิได้เอาไปหาปลาไง
เออ นี่ พอดีเฮาไปป่าหลังบ้านมา เห็นผลไม้ป่ากำลังน่ากินเลย ก็เลยเก็บมาฝากตัว
ขอบใจหลายเด้อกันท่อน
อืม เออ ว่าแต่สีถนนล่ะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันน่ะ สงสัยสิอยู่แถวนี้ละมั้ง แต่ว่าบ่ต้องไปสนใจดอก คนแบบศรีธนนท์น่ะ ปล่อยให้อยู่คนเดียวแบบนั้นล่ะดีแล้ว
อืม
เออ ข้าสั่นเดี๋ยวเฮาขอโตขึ้นไปนั่งสมาธิก่อนเด้อ ได้เวลาแล้ว
ตามสบายเลย คันมีหยังให้เฮาซอย บอกเฮาได้ตลอดเลยเด้อ เฮาอยากดูแลโต
ถ้าเฮามีหยังให้ซอย เฮาสิบอกโตเป็นคนแรกเลย
เวลาของเฮา ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว อีกบ่โดนดอก
เดี๋ยวก่อนกันทอน โตคิดสิเฮ็ดอีหยัง อย่าคิดว่าเฮาบ่ฮู้เด้อ
ตัวเว้าเรื่องหยังอะ เฮาบ่เห็นรู้เรื่องเลย
โตเป็นไผกันแน่ เป็นหยังโตคือมักเฮ็ดโตแปลกๆตลอดเวลาแท้
แปลกจั่งใด เฮาว่า โตคิดมากไปแล้วมั้ง
โตเปิดเผยโตตนของโตออกมาเลยดีกว่า บ่ต้องปิดบังเฮาดอก จังใดเฮาก็บ่เชื่อ ว่าโตบริสุทธิ์ใจกับท่านมหาเทวาอีหลี เฮาสิเตือนอิหยังโตไว้ก่อนเด้อ โตยะลีอาจคิดบ่ดีกับท่านมหาเทวาเป็นเด็ดขาด ถ้าบ่ซั้น เฮาบ่เอาโตไว้แท้
โตหยังของโตอะ เฮานี่นะ สิคิดบ่ดีกับท่านมหาเทวา เฮาฮักท่านมหาเทวาสิตาย และที่สำคัญ ท่านมหาเทวา ก็คงสิฮักเฮาคือกัน โตนั่นล่ะ คนที่ท่านมหาเทวาระแวง เฮาว่า โตฟ้าวไปจากนี้ให้เร็วที่สุดดีกว่า เฮาสิได้อยู่กับท่านมหาเทวา อย่างมีความสุข กันสองต่อสอง
เฮาสิบ่ไปไสทั้งนั้น เฮาสิอยู่ปกป้องท่านมหาเทวาจนกว่าชีวิตเฮาสิดับสูญ
เฮ้ย อยู่แบบไร้ค่าเนี่ยนะ ไร้ค่าสิ้นดีวะ
ถึงเฮาสิบ่อยู่ในสายตาของท่านมหา แต่เฮาขอแค่จงรักภักดี แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าท่านมหาเทวา เป็นคนให้ชีวิตใหม่เฮา
อันนั้นมันก็เรื่องของโต นี่มันบ้านเฮา เฮาสิไผอยู่ หรือบ่อยู่ก็ได้ หมารับใช้แบบโต เฮาบ่ใส่ใจดอก สิระแวงเฮาก็ระแวงไป คนเดียวแค่ มีคนเดียวเท่านั้น ก็คือท่านมหาเทวา จำเอาไว้
บักกันทอน
บักผีป่ากระจอกนี่ มันก็ฉลาดดีอยู่ตัวละเนาะ ขนาดกูเล่นละครตบตาเนียนขนาดนี้ มันก็ยังเบิ่งออกอีก บ่โง่คือบักมหาเทวาเลย ภาษาเฮาเฮ็ดดีนิดๆหน่อยๆ มันก็สิหลงเผลอใจเฮาเหรอ <laughs> ทำไมมันโง่อีหลีเนาะบักมหาเทวานี่ <laughs>
ศรีธนนท์
เอ้า ท่านมหา
โตเป็นหยังบ่นี่ โตยังคิดถึง เรื่องที่เฮาว่าให้โตเมื่อวานอยู่ติ
เฮาก็แค่รู้สึกว่า อ๋อ บ่มีหยัง เฮาก็แค่คิดเรื่องไร้สาระ
เรื่องไร้สาระ แม่นอยู่ติ เฮาเบิ่งสีหน้าโตแล้วอ่ะ เป็นคือจั่งมีเรื่องกังวลในใจอยู่นะ
เอานะ เฮาบอกบ่มีหยังก็คือบ่มีหยัง บ่ต้องถามหยังเฮาหลายดอก
บ่มีก็ดีแล้ว ว่าแต่ จั่งใดเฮาก็ขอโทษโตเด้อ ที่มื้อวานน่ะเฮาเว้าบ่ดีกับโต เฮาบ่ได้ตั้งใจ เมื่อวานเฮาก็แค่ประชดประชันไปจั่งซั้นล่ะ
สร้างมันเถาะ เฮาบ่ได้เก็บเอามาใส่ใจอะ อีกอย่าง มันก็เป็นสิทธิ์ของโต บ่โตสิเชื่อใจเฮาบ่เชื่อใจเฮา เฮาบังคับใจผู้ใดบ่ได้ดอก
โตเว้าแบบเนี่ย แสดงว่าโตบ่ทันได้เซาเครียดให้เฮาแม่นบ่นี่
ก็บอกแล้ว ว่าเฮาบ่ได้ใส่ใจ เฮาสิเคียนให้โตเฮ็ดหยัง ว่าแต่ โตนั่งสมาธิแล้วล่ะบ่ อ๋อ คงกำลังสิมาตามหาบักกันท่อนน่ะเนาะ พูน มันย่างเข้าไปในป่าหลังบ้านพูน ย่างไปตามมันติล่ะ
ศรีธนนท์ โตเซาประชดประชันเฮาได้แล้ว เฮาก็ขอโทษโตแล้วเด้ แล้วอีกอย่างอ่ะ โตมีอคติอิหยังกับกันท่อนหลายคักบ่นี่ เขาเฮ็ดอิหยังให้โต
เฮาแค่บ่ถูกชะตา บ่มักขี้หน้า จำเป็นต้องมีเหตุผลนำติ
เฮาเข้าใจแล้ว ก็ซั้นก็ตามนั่นล่ะ เฮาขี้คร้านที่จะเถียงกับโตเรื่องเก่าซ้ำซากหลายรอบอีกแล้ว เพราะมันบ่มีประโยชน์ แต่เฮาอ่ะ ก็อยากให้โตใจเย็นๆแหน่ ถ้ามีหยังเกิดขึ้นน่ะก็อย่าวู่วาม สุดท้ายเฮาสิเสียเปรียบเข้าใจบ่ จั่งใดก็ รู้จักยับยั้งชั่งใจแหน่ก็ดี เดี๋ยวสิธนนท์ เฮามีแนวสิให้โตอะ
ท่านอาจารย์
มึงปลุกกูขึ้นมาเฮ็ดหยัง บักหมาขี้ตา มึงมีข่าวดีอิหยังมาบอกกู
แน่นอนครับ ตอนนี้ลูกอะ เขาใกล้หวานเสน่ห์จันทร์เท่าที่มันที่เป็นไปได้แล้ว ที่เหลือก็แค่รอโอกาส ที่จะไปแย่งมันมากก็เท่านั้น
<laughs> มึงเฮ็ดดีมาก ถ้ามึงได้ว่านเสน่ห์จันทร์ต้นใหม่มา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยก็สิตกเป็นของมึง ทั้งมนุษย์และพวกผีปีศาจทุกโตสิก้มหัวศิโรราบยอมรับใช้มึงแต่เพียงผู้เดียว
และที่สำคัญ ผมสิใส่มันนะ ชุบชีวิตของท่านอาจารย์ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านอาจารย์นะ ซอยหมอวิชาให้กับลูก แต่ ที่ลูกเอิ้นท่านอาจารย์มามื้อนี้ ลูก มีเรื่องอยากให้ท่านอาจารย์ซอย
มึงว่ามา
หวานเสน่ห์จันทร์ต้นนี่ มันบ่แม่นหวานเสน่ห์จันทร์ทั่วไป เพราะมันมีคำสาปของท่านเทวดาครอบงำอยู่ ต้องเป็นคนที่มีบุญบารมีสูง และปฏิบัติมาโดนเท่านั้น จึงที่สามารถครอบครองมันได้ แต่ตอนเนี้ย บุญของลูกมันยังบ่พอ ลูกต้องปฏิบัติอีก100 กว่าปีจึงสิครอบครองมันได้ แต่ลูกคงสิถ่า ให้ฮอดมื้อนั้นบ่ได้ดอก ลูกก็เลย อยากขอให้ท่านอาจารย์ แบ่งบุญบารมีมาให้ลูกแน่ได้บ่
เว้าจาสามหาวที่สุด มึงกล้าดีจั่งใดมาขอบุญบารมีจากกู แต่กูมอบให้มึงอ่ะ บุญของกูก็สิหมด แล้วกูสิเชื่อใจมึงได้จั่งใดว่ามึงอ่ะสิบ่ทรยศ
มันบ่เป็นแบบนั้นแท้ ลูกขอสาบานด้วยชีวิตเลยท่านอาจารย์
คันซั้นก็ได้ กูสิมอบบุญของกูอะให้มึง ถ้ามึงได้ว่านเสน่ห์จันทร์มาแล้วอะ มึงต้องฟ้าวเอามาชุบชีวิตให้กูทันที มึงเข้าใจบ่
ครับท่านอาจารย์ <laughs> สัจจะ มันบ่มีในหมู่โจรหรอกเว้ย <laughs>
เอ้า ท่านมหาเทวา ท่านนั่งสมาธิแล้วล่ะติ
อืม แล้วว่าแต่โต ไปไสมานี่
เออ คือว่า คือเฮา
โตมีหยังบ่
คือว่าเฮามีเรื่องอยากให้โตซอยแหน่
โตมีหยังก็ว่ามาเลย เฮาเต็มใจซอย เพราะว่าโตอะก็เคยซอยเหลือเฮามาตั้งหลาย
คือว่า เฮาอยากให้โตซอยรักษาแม่เฮาได้บ่
ฮะ แม่โตอยู่ไสอะ โตมีแม่อยู่ติ
แม่ แม่ แม่ออกมาเลย
นี่แม่โตบ่
อืม แม่เฮาอาศัยอยู่ชายป่านี่ล่ะ เพิ่นป่วยหนัก เฮาเลยไปรับเลามา ท่านซอยรักษาแม่เฮาแหน่เด้อ
แล้วแม่โตป่วยเป็นหยังอะ
ยายก็บ่ฮู้คือกัน ตกกลางค่ำกลางคืนเนี่ย มันสิเจ็บท้องปานไส้สิขาด
ท่านมหาเทวา ท่านซอยแม่เฮาแหน่เด้อ เฮาบ่อยากเห็นแม่เฮาต้องทรมานแบบนี้อีกต่อไปแล้ว
เรื่องนั้นน่ะ มันบ่ยากดอก แต่ว่าตอนเนี้ยเฮาอยากรู้ว่าแม่โตเป็นอิหยังกันแน่
เรื่องนั้นมันบ่สำคัญดอกท่าน ท่านมีว่านเสน่ห์จันทร์อยู่แล้ว ที่สามารถรักษาได้ทุกโรค ท่านซอยแม่เฮาได้บ่
พ่อหมอ ซอยยายแหน่เด้อ ยายอยากเซาจากโรคประหลาดนี้ ถ้าพ่อหมอซอยยายได้ ยายสิบ่ลืมบุญคุณเลย
ครับยาย ยายบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ว่านเสน่ห์จันทน์น่ะ เขาก็มีไว้เพื่อซอยเหลือคนเดือดร้อนนั่นล่ะ ก็ซั้นเดี๋ยวผมจะลองเบิ่ง แต่ก็บ่รู้คือกันเด้อว่ามันสิซอยยายได้บ่
โอ้ นี่บ่ที่เขาว่าว่านเสน่ห์จันทน์ เกิดมาบ่เคยพบเคยเห็น ขอยายเบิ่งแหน่
ก็ได้ครับยาย
โอ้ มันหอมเนาะ
ฮะ <laughs> ในที่สุด มันก็ตกมาเป็นของกู
บักมหาขี้ตา
ตายซะเถอะมึง โลกใบนี้ มันต้องตกอยู่ในการควบคุมของกู หมอผีกระจอกกระจอกอย่างมึงอะ อย่าคิดสิมาเทียบบารมีของกู
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงสิไปใส่ มึงเอาว่านเสน่ห์จันทร์ขึ้นทันมหาเทวาตอนนี้เลย
บักผีกระจอก มึงคิดว่ายังมึงน่ะ เสียเอียงกูได้ติ
มึงดูถูกกูเกินไปแล้ว ท่านมหาเทวา ให้พลังกูไว้เบิดแล้ว มึงเตรียมตัวตายซะ มากีตา มากีตา ไป มากีตา ไป
<laughs>
ฮะ สีถนน